ไม่ว่าจะนานแค่ไหน ไม่ว่า aemeath จะอยู่ไหน พี่นะก็จะไปตามหาเจ้าให้ได้ แล้วก็จะไปช่วยเธอกลับมาให้ได้ และพี่สัญญาว่าพี่จะไปหาเธอ พี่จะไม่ทิ้งเธอ ใช่ไหม อ้าวไม่ ไปไหนแล้ว ไม่ว่าน้องจะอยู่ที่ไหน พี่น่ะก็จะไปหาให้ได้นะเว้ย แต่ตอนนี้น้องไม่อยู่น้องไปไหนล่ะฮัลโหลจ้าผมมาที่นี่ทำไมท่านผู้ชมรู้ไหมครับ เพราะผมคิดถึงน้องเว้ย ผมเล่นในเรื่องล่าสุดไปนะครับ ก็เรียกได้ว่ารู้สึกหลงรักน้องไปแล้วนะครับ โอเค ไม่เป็นไรถึงน้องจะไม่อยู่แต่ผมก็มีตัวน้องอยู่แล้ว <laughs> นี่เป็นไง ตอนนี้ครับเราก็อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Wuthering Waves นะครับผมวู้หมุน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  Wuthering Waves Wuthering Waves หมุนหมุนหมุนไม่ได้อีกแล้ว โอเคฮะวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะมาดูบรรยากาศในเกมนี้นะครับว่าเป็นยังไง ซึ่งกิจกรรมว้าวลับเลย มีอะไรอีกไหมโอเค ไม่น่ามีอะไรอีกแล้วนะ ผมดูไปหมดแล้ว ก็มาดูเอาเองนะ โอเค ซึ่งนี่ครับกาชาในวันในวันนี้นะครับผมนะมีอะไรให้สุ่มบ้างครับ มีน้อง aemeath มีน้องชิซ่าเหรอชิซ่านะครับผมแล้วก็น้องเอ่อลูป้านะครับผมนะผมที่สุ่มสามตัวใครอยากได้ตัวไหนก็ไปสุ่มนะครับผมนะเร็วนะครับตอนนี้ยังทันนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ยังทันนะครับรีบๆโหลดมาแล้วก็ไปสุ่มซะนะครับเขาไม่สปอนนะแต่แต่เกมเนี้ยขนาดมันเป็นเกมฟรีไม่ยังดีขนาดนี้เลยนะฮะนี่จะเป็นเกมเสียตังค์นี่คนเลิกเล่นเลยฮะ <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นนะครับซึ่งผมก็ยังไม่ค่อยได้เล่นอะไรไปมากมายนะครับก็ตอนนี้เลเวล union ผมมีแค่สามสองเองนะครับก็ ประมาณนั้นนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับแล้วก็นี่ครับผมมีใครจำได้ครับว่า part ที่แล้วเนี่ยเราสุ่มตัวนี้มาได้ครับโดยการกดครั้งเดียวครับ part นี้ก็เหมือนกันนะครับผมนะแต่ <laughs> เสียดายเผลอลบคลิปไปแล้วอะโอ้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ครั้งเดียวหรอกแต่หมายถึงว่าผมกดสิบรอบครับแต่ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยที่ผมกดได้เนี่ยไอ้ที่มันเบอร์จริงนะมันมันกดได้ครั้งเดียวอ่ะกดได้ใน roll เดียวเว้ยแบบ what the fuck มากนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดู skill น้องครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้างครับผมนะคือต้องผมต้องบอกว่าผมก็ไม่ได้อัพอะไรที่โหดอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะก็ยังมีบางอย่างที่ผมจะต้องเรียนรู้กับเกมนี้อีกเยอะนะครับผมนะ crit rate อย่างน้อยมากเลยเออมันจะติดคีกี่โมง ซึ่งทุกตัวผมก็แทบจะอัพอ่าเต็ม เต็ม แบบเต็มของของของตัวมันเองอะแทบจะหมดแล้วแต่ผมกดได้กี่ดาวครับกดได้กดได้อ่าดาวเดียวนะครับผมนะไม่ต้องไม่ได้สนใจเพราะว่าผมไม่มีตังค์ <laughs> แล้วผมไม่ได้เก็บด้วยไม่เป็นไรแค่ได้มาผมก็ภูมิใจแล้วโอเคเดี๋ยวเราไป test skill น้องกันดีกว่าครับซึ่งที่ที่ผมจะไป test นั่นก็คือเอ่อนี่เลยนะครับมาเวลหกสิบเลยไหมแม่ดีกว่าครับอาจจะยังไม่ไหวขอเล่นห้าสิบก่อนนะฮะ นี่ก็เป็นทีมที่ผมจัดมานั่นเองนะครับผมนะก็ประมาณนี้แหละนะฮะก็ไม่ได้มีตัวอะไรดีขนาดนั้นหรอกไปเล่นเลยดีกว่า ว้ายโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใจเย็นก่อนคุยกันก่อนดีโอ้โหเข้าใจเข้าใจแหละมา พี่ต้องมาสู้กันหน่อยฮะร่างที่สร้างกับร่างที่เป็น ใส่ยับไม่สนโลก skill รัวขนาดนี้ต้อง aemeath เท่านั้นแล้วแหละ ต้องบอกว่า skill ของ aemeath เนี่ย มีลูกเล่นเยอะมากครับผมนะ aemeath หรือ aemeath ไม่แน่ใจเขาอ่านยังไงกัน ขอเปลี่ยนหน่อยขอเปลี่ยนหน่อยพอดีก็มีส่วนร่วมเหมือนกันปะเออแต่ตัวมีส่วนร่วมเหมือนกัน ปั๊บ ulti บุ้มหมาโอ้ยตัวนี้ก็ถือว่าแรงอยู่นะ จริงๆมันก็แรงทุกตัวแหละมันอยู่ที่เราว่าเราสั่นยังไง เฮ้ยอะไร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 อุ้ยอุ้ย อุ้ยอันนี้อันนี้ต้องไปนะ ปึ๊บมาเลย มาเลยพี่หมา แปลงร่างก่อนแปลงร่างก่อน เฮ้ยผมว่านะเปลี่ยนตัวก็ดีนะเปลี่ยนตัวก็ต้องก็ดีหน่อยนะ เออมันต้องแบบบริหารเลือดหน่อย ถ้าไม่เล่นถ้าไม่เปลี่ยนตัวบอกว่าเลือดผมหมดแน่ๆเลยว่ะนี่ไงโอ้โหแรงอยู่นะเนี่ยผมอัพมาตอนนี้ มา stack เต็มยัง stack เต็มยัง อาจจะยังนะมา ulti เลย ซื้อ เสกเขาเรียกว่าเสกอ่าร่างทรงนะฮะมา กดค้างปุ๊บ ulti ulti นี่แบบ ulti นี่ ulti นี้แบบโอ้โหสุดยอดมากทุกผู้ชมดูดิ นะครับดูอย่างแรงแต่ damage ที่เข้าทำไมเป็นงี้ป่ะแค่นี้เหรอ <laughs> เรียบร้อยฮะอ่าสำหรับน้อง aemeath โคตรมันเลยนะครับเออตัวน้องเล่นมันมากครับเล่นสนุกมากโอเคคือท่านผู้ชมครับผมมีอะไรอยากจะยอมยอมรับหน่อยครับว่าผมเนี่ยดอง quest ด้วยโคตรเยอะเลยกี่วันกูจะเล่นหมดกูถามจริงจะบ้านี่ผมผมน่าจะเล่นไม่ไหวหรอกครับท่านผู้ชมครับก็ถ้ามีเวลาอาจจะเล่นนะครับแต่ว่าช่วงนี้ผมเล่นในเรื่องหลักอยู่ไงก็เลยแบบเออยังไม่ได้เล่นในเรื่องแบบอันใหม่นะเออหมายถึงว่ายังไม่ได้เล่นอันเก่านะเอ้ยไปเล่นอันเก่าหน่อยก็ดีนะจะว่าไปแล้วขอไปแวะหน่อยแล้วกันอันนี้อะไรอ่ะอันนี้อยู่ไหนวะ <laughs> ท่านผู้ชมครับโอ้โหอยู่แบบอยู่นู่นเลยอ่ะเออผมเชื่อว่าหลายคนที่เล่นเกมนี้ก็คงผ่านมาแล้วแหละนะแต่ผมเนี่ยลัดมาไกลมากมันจะมีบางจุดบางช่วงที่ผมอาจจะโดน spoil ไปหมดแล้วนะครับโอเคอันนี้อันนี้ที่ไหนอ๋อที่นี่โอ้ที่ที่ผมยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะเมืองสวยนะผมชอบมากโอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่นในเรื่อง quest อันนี้นิดหน่อยครับเดี๋ยวก็จะเน้น skip รัวๆครับแต่ว่าอันไหนน่าสนใจผมก็จะเล่นนะอันไหนน่าสนใจผมก็จะเล่นอันนั้นแหละคือผมต้องบอกเลยว่าเมืองนี้สวยมากท่านผู้ชมครับ ดูดิ เมืองแบบสวยมากเว้ยไม่กูยุคนึกว่าอยู่ในโลกอนิเมะโอเคเราไปเล่น quest ก่อนดีกว่าครับเอาน้อง aemeath มาย้อนเวลงเวลาหน่อย <laughs> ใน quest มันให้เล่นยังไงอ่ะกดไปตามตามคำแนะนำที่เขาให้ให้เรากดนะฮะ อ่าที่เข้า quest นี่ครับผมนะ อ่านไม่ไม่ครับ skip ก่อนเลยให้คนดูมา spoil คอมเมนต์เอานะครับว่าเรื่องเรื่องนี้เป็นยังไงนะเดี๋ยวผมจะไปนั่งอ่าน ขอสรุปสั้นๆเลยก็ได้นะครับผมนะ
Good morning. I'm back.
สวัสดีตอนเช้าค่ะ อ่าโอเค ดูทรงน่าจะได้คุยกันอยู่ร้านกับอุ้ยได้เวลตลอดเลยเหรอเนี่ยทุกการเล่นนี่เราได้เวลตลอดเลยปะ ออกเดินทางเหรอ วอตไปไหนอ่ะ คุณมีน้อนหมีด้วยดูดิไม่ใช่น้อนหมีน้อนอะไรคาปิบาร่านะครับ โฮนามิเหรอเมืองไหนวะ เมืองไหนคือเมืองโฮนามิอยู่บอกว่าเป็นเมืองที่ผมไม่สามารถไปได้หรือเปล่า
Here we are.
ถึงแล้วแหละอ่าเฮ้ย
I first entered in this place two months ago.
ใช่เหรอ ฉันมาที่นี่ครั้งแรกเมื่อ
It wasn't during
ข้ามเลย คือผมอาจจะยังไม่ได้อ่านอะไรเท่า
Well, well, you seem quite familiar with this place, young.
ไหร่ โอเคมา อุ้ยเราได้เล่น น้องชิซ่าเลยครับผมนะ
So do you.
คุณก็เหมือนกันนั่นแหละ
Naturally!
ตรงนู้นเป็น quest
That's basic detective work.
มีอะไรเหรอให้ตีมอนปะ
Wait,
โอ้ยยังเหรอ
over there! That's it!
The Fractsidus must have left this device here.
แท่น warp ปะเดี๋ยว อ๋อไม่ใช่ <laughs> นึกว่าเป็นแท่นแบบแท่น warp นะครับ fast travel เอ้ยเดี๋ยวใช่เหรออ๋อไม่ใช่อ๋อเป็นเป็นเป็นการลบลบล้างไอ้อะไรก็ไม่รู้นะฮะมันเขาเรียกว่าโดนแบบโดนแช่แข็งอยู่อะเออ
By Jove, my instincts were right! They are up to something sh-
Promise คาบิบาลาลอยได้ มีขาทำไมทั้ง นั้น
By the way, I didn't expect you to see through my disguise.
จะว่าไปไม่คิดว่าพวก เธอจะมอง
Keen eyes like yours make you perfect candidates for my super detective team.
เป็นการปลอมตัวของฉันออกสายตา โอ้ ย อันนี้คือการจำลองเมืองญี่ปุ่นมันเนี่ย
And what exactly does this team do?
สวยขนาดนี้วะเนี่ย สวยมากท่านผู้ชมครับ
Why,
โคตรสวย
investigate those red-coated troublemakers, of course.
ตรงนู้นมีนะครับตรงนู้นมีตรง นู้นมีตรงนู้นมี
But come to think of it, I haven't seen them around lately.
จ้า อ่าฮะโอเคเลย skip ต่อ อันนี้น่าเป็นการมาลบล้างคริสตัลนะครับที่ถูกแช่แข็งเอาไว้อยู่ แล้วต้องได้ลบผู้คนไปเนี่ย
Another report.
มันทำเองทำไมมันไม่อันนี้เองวะ
Just as we expected.
<laughs> เออทำเองแล้วทำไมไม่เอาออกเอง ไม่เข้าใจ ผมนี่งงเลย โอเค อุ้ยรอบนี้อยู่ไหนอีกอะอุ้ยแต่ว่าชิซะจะจะว่าไปดิครับ ผมมี plan ในนี้ครับว่า ถ้าตัวสมมติว่าถ้า Wuthering เนี่ย ถ้ามันตัวใหม่ถ้ามันเอามา rerun ผมจะสุ่มน้องชีซ่าเว้ยนั่นแหละครับ ซึ่งที่ผมตอนนี้ผมรอไม่อยู่ ผมจะสุ่มน้องชีซ่านะครับอืมผมบอกไปแค่นี้แหละ แต่ถ้าตัวใหม่มันออกมาแล้วมัน แบบ
That stash in the corner?
มันโอเคอะไรเงี้ย
They're all
แต่กูขอเลยชีซ่าอย่าหลุด rate ผมได้ดีสองตัวแล้วอ่ะ มันจะหลุด rate ไหมเนี่ย มีไม่มีการันตีด้วย skip ยาวๆ skip ยาวๆ เรียบร้อยอุ้ย level up ปะเนี่ย เสียง level up ปะไม่ แน่ใจ
Judging from her notes, she
อยากอ่านอยู่แต่ผมมาช้าไปอ่ะ <laughs> แล้วมันจะปลดล็อกเมืองเพิ่มไหมสมมติว่าถ้าผมไปนั่นไปเนี่ย โอเคถึงคาคาเฟ่แล้วนะครับ คาเฟ่จริงหรือคาเฟ่ปลอมนะ นี่ไง ข้ามเลย <laughs> ข้ามอย่างเดียวตัวนี้แม่ในเรื่องค่อยไปสรุปกันทีหลังแล้วกัน
Is it
หมายถึงว่าให้คนที่ดูนะคนที่ติดตามเกมนี้ครับมาสรุป
coming from the
หรือไม่ก็ผมอาจจะแอบอ่านเองก็ได้นะไปดูดูคร่าวๆว่าเออมันเป็นยังไงเรื่องมายังไงอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ผมผมรู้สึกผม <laughs> ผมรู้สึกว่าผมอิน aemeath มากกว่า อุ้ยฉากนี้ต้องดูว่ะเชื่อเอ้ยผมข้ามอะไรไปเยอะด้วยอ่ะโอ้โหมันแบบทำไมน้องๆน่ารักกันจังวะนี่ผมไม่เข้าใจ นี่ผมกำลังแพ้ให้กัด กะ ฟังก่อน เดี๋ยวเรารับบรรยากาศกันก่อนนะฮะ รับบรรยากาศรับบรรยากาศก่อนอู้ทำไมลิ้นพันบ่อยในช่วง นี้
Nice weather today.
วันนี้อากาศดีจัง เลยพระอาทิตย์ตกแบบนี้หาดูได้ยากนะ
Rare to see a sunset like this. If Sumiko were here,
ถ้าซูมิกะยังอยู่แล้วก็
she'd probably capture this moment in one of her ambers.
เธอ คงอยากเก็บ ช่วงเวลาเหล่านี้เอาไว้ ในอัมพันธ์ของเธอแน่ๆ อืมพอวิวสวยใช่ไหม
No.
เอา
To investigate what could possibly cause a sunset so unusual.
ไม่หรอก เธอจะรู้สึกว่าอากาศดีๆแบบนี้ อาการอะไร อากาศดีๆแบบนี้ เกิดจากอะไรกันนะ แล้วสืบหาสาเหตุที่เรายังไม่เคย ยังไม่เคยค้นพบมาก่อน
See that child by the signpost?
โอเคเดี๋ยวเราต้องใส่อารมณ์กับ อ่า ของบรรยากาศตอนนี้นะครับ เห็นเด็กตรงป้ายข้างล่างนั้นไหม
That's the seventh time I've seen him fall there.
ฉันเห็น เขาล้มตรงเดิมเป็นครั้งที่เจ็ดแล้วอะดิ อืม เอาแสดงว่าโลกนี้ติดลูปเหรอ
The cashier keeps wiping a stain that
พนักงานขายคน นั้น
isn't there.
ก็ยังคงเช็ด คราบที่ไม่มีอยู่จริงเหมือนเดิม
The walls are barely standing, but her uniform is spotless,
กำแพงรอบข้าง ลอกหลุด จนแทบไม่เหลืออะไร แล้ว
just like it was.
แต่ชุดยูนิฟอร์มของเธอกลับสะอาดไร้ที่ติ เหมือนเดิมทุกอย่าง อื ม
The vending machine is due for restocking,
ตู้ขายเครื่องดื่มอัตโนมัติ
with soda bottles that are already decades old.
ก็ถึง กำหนดเติมของมันแล้ว ทั้งที่ข้างในก็ยังมีขวดอัดลมที่ผลิตมาตั้งหลายสิบปีอยู่แล้วเต็มไปหมด
That cat has been lying there for two months,
แมวนั้นนอนอยู่ตรงนั้น
maybe longer.
มาสองเดือน แล้ว
I've only known it for two.
หรืออาจจะนานกว่านั้นก็ได้ สำหรับฉันเองเพิ่งจะรู้จักมันได้แค่สองเดือนเท่านั้นเอง อ๋อ เพิ่งเข้ามาในโลกนี้ครั้งแรกด้วยหรือเปล่าเนี่ย
Middle school students are still taking photos of the sky,
เด็กมัธยมต้น ยังคงถ่ายรูป ท้องฟ้า
one that is now torn apart
หลัง เลิกเรียนอยู่เลย
by resonance cords.
ทั้งที่ ท้องฟ้านั้น ตอนนี้ถูก
But in their eyes,
เรโซแนนซ์ข้อฉีกออกเป็นเสี่ยงๆ
still clouds,
แต่ในสายตาของพวกเขา
birds, rainbows,
มันยังคงเป็น
the perfect sky
เมฆเป็นนก
of that single day.
เป็นสายรุ้ง ท้องฟ้าที่สมบูรณ์แบบของวันนั้น ลิ้นพร้อมพันเลยตลอด
The store keeps playing pop songs from the last century.
เวลาเลย ร้านค้านั้นยังคงเปิดเพลง ป๊อป
The window that never shut all the way is still stuck at the notch it was left on years ago.
จาก ศตวรรษที่แล้วอยู่ เสมอ หน้าต่างที่ไม่ เคยปิดสนิท ก็ยัง ค้างอยู่ตรงนั้นรอยเดิม เหมือนกับตอนที่มันถูกทิ้งไว้เมื่อหลายปีก่อน
They've all been left behind in the past.
พวกเขาทั้งหมด ถูกทิ้งเอาไว้ในอดีต อ๋ อ
As for me,
สำหรับฉัน
I'm starting to forget
ฉันเริ่มจะลืมไปแล้วว่าวัน นี้
what day it is today.
คือวันอะไร อืม ลืมไปหมดแล้ว โห โลกนี้มันติดอะไร ขนาดนั้นเหรอ
This kind of life almost feels like
อันนี้คือผมไม่รู้เรื่องเลยนะ ผมไม่ได้อ่านเลย ชีวิตแบบนี้มันแทบจะไม่จะให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า รู้สึกเหมือนอะไรเหรอ
I think it's kind of like
ฉันว่ามัน ก็คล้ายๆกับสายที่โทรไปแล้วไม่มีคนรับมันนั่นแหละ
an unanswered call.
อืมก็คือเรียกไปก็ไม่มีใครตอบรับอะไรเงี้ยแค่ได้เห็น เขา
My parents were always busy.
พ่อแม่ของฉันมักจะ ยุ่งอยู่ตลอด
Whenever I missed them,
ทุกครั้งที่ คิดถึง
I'd try calling.
ฉันจะพยายามโทรหา
But most of the time,
แต่ส่วนใหญ่พวกเขาก็ไม่ ค่อยได้รับสาย
they couldn't answer.
ถึงจะรับ
Even when they did,
แล้วก็มักจะไม่มีอะไรกัน พูด
we never had much to say.
ไม่มีอะไร พูดกัน
After I became a resonator
หลังจากที่ฉัน
and was placed under supervision,
กลายเป็น Resonant และถูกควบคุมดูแล
those chances became even rarer.
โอกาส แบบนั้นก็ยิ่งหาหายากเข้าไป ใหญ่
I think
<laughs> อ่านอะไรวะเนี่ย
the things people said about me ended up putting a lot of pressure on them too.
ฉันคิดว่าคำพูดของ ผู้คนเกี่ยวกับฉันก็คงทำให้พวกเขารู้สึกกดดันไม่น้อยเหมือนกัน
In my hometown,
ที่บ้านเกิดของฉัน
resonators
ผู้คนไม่ค่อยยอมรับพวก
aren't really accepted.
Resonant โอ้ย อีกแหละ พวก Resonator เท่าไหร่
Someone who can't control their abilities is like
ในสายตาพวกเขา คนที่ควบคุมพลังของตัวเองไม่ได้
ticking time bomb, feared
ก็เหมือนระเบิดเวลาที่พร้อมจะระเบิดได้ทุกเมื่อ
and resented.
ทั้งหวาดกลัวและรักเกลียดในเวลาเดียวกัน
I didn't want my parents to suffer because of me,
ฉันไม่อยากให้ พ่อแม่ต้องลำบาก เพราะฉัน ก็เลยคิดว่า
so I thought
ถ้าฉันอยู่ห่างออกไป
maybe if I stayed away,
พวกเขาคงไม่ต้องเจอกับสายตา เหล่านั้น
they wouldn't have to deal with the looks
หรือเสียงซุบซิบนินทาอีก
or the whispers.
คิดถึงพวกเขาไหม โอ้ทำหน้าอย่างนี้ก็ต้องแน่นอนปะ มุมต่ำอีกแล้ว
I can't say we're very close.
เราไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นนะดิ
It's not that I hate them.
แต่ความสัมพันธ์ก็ไม่ได้แย่หรอกนะแค่ทุกอย่างมันธรรมดาเกินไปต่างหาก
Things were just ordinary. They had their jobs, I had school.
พวกเขามีงานของตัว เอง ส่วนฉันก็ต้องมีไปเรียน
We hardly spent time together.
เราแทบไม่ได้ใช้เวลาด้วยกันเลย
But
แต่บางครั้ง
sometimes
ฉันก็แอบคิดถึงพวกเขาอยู่ เหมือนกันนะ
I do miss them. Just a
อ้าว เพราะงั้นเธอจะต้องออกไปจากที่นี่เหรอ เธอต้องกลับไปเพื่อใช้ชีวิตของเธอต่อ
I really,
ฉันอยากจะยุติ
really want to end this vicious loop.
วังวนอันเลวร้ายนี้ให้จบ ลงจริงๆนะ
I've already tried
ฉันพยายามมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน
so many times,
แต่ผลลัพธ์
but the outcome is
ก็ยังเหมือนเดิมทุก ครั้ง
always the same.
แต่เธอก็ยังไม่เคยหยุดพยายามเลยนี่ อื ม
Every time the lament struck,
ทุกครั้งที่ดูอะ
you moved toward Neon Tower,
ทุกครั้งที่อุ๊ย อ้าว
against the tide of fleeing citizens,
รอบนี้เราไม่เป็นใบ้ว่ะ
knowing full well it was the most dangerous place to be.
ทุกครั้งที่อาดูการ โจมตีเธอกลับมุ่งหน้าไปยังหอคอยนีออนสวนกระแสผู้คนที่กำลังหนีเอาชีวิตรอด แต่ที่รู้ดีว่านั่นก็คือสถานที่อันตรายที่สุด
You knew you couldn't save those who were already gone, and still you reached out.
เธอรู้ดีว่าคนที่จาก ไป และไม่มีทางช่วยกลับมาได้ แต่ก็ ยังยื่นมือออกมาช่วย
To the mother and daughter, to the injured young man,
ทั้งแม่ กับลูกคู่นั้น ทั้งชาย หนุ่มที่บาดเจ็บ
to me,
แล้วก็ฉัน
when I first fell into this city.
ตอนที่เพิ่งหล่นเข้ามาในเมืองนี้
You knew that in this endless loop, saving someone didn't change a thing.
เธอรู้ดี ว่าในวังวนที่ ไม่มีวันจบนี้ การช่วยใครสักคนมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย
But still,
แต่ถึงอย่างนั้น
not once did you ignore a cry for help.
เธอก็ไม่ เคยเมินต่อเสียงร้องขอความช่วยเหลือเลยสักครั้ง
So,
So, you appeared.
แล้วคุณก็ปรากฏตัวขึ้นมา
At a time
ในเวลาที่ ไม่มีใคร
no one should have.
ควรจะอยู่ได้ในสถานที่ที่อันตรายที่สุด
In the most dangerous place.
ภายใต้เงาของ
Beneath the Lament's shadow.
อดูการที่ <laughs> นี้ไม่ใช่เรื่องของโชคหรือความบังเอิญเลย
It wasn't luck or coincidence.
ผ่านอีกแล้ว
The Sonoro isn't fully sealed anymore.
มิติโซโนโล ไม่ได้ถูกผนึกไว้อย่าง สมบูรณ์อีกต่อไปแล้ว
Sumika cracked it open,
ซูมิกะ
and from the moment we met,
เป็นคนเปิดรอยแยกนั้นขึ้น มา และตั้งแต่วัน
the loop had already begun to loosen.
ที่เราพบกัน วังวนนี้ก็เริ่มคลายตัวลง อ๋อ เริ่มดีขึ้นเหรอ
Which means there's a chance to break it completely.
ซึ่งนั่นหมายความว่ายังมีโอกาส ที่จะทำลาย
I'm willing to put my faith in you.
วังวนนี้ให้สิ้นซากได้
Let's seize that chance together.
ฉันเชื่อในตัวเธอนะ มาคว้าโอกาสนั้นด้วยกันเถอะ
Why would you?
ทำไมคุณถึง
Because we're partners.
ก็เพราะว่าเราเป็นคู่หูกัน ไง
Isn't it only natural for me to trust you?
การเชื่อใจเธอก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วไม่ใช่หรอ เฮ้ย แสดงว่าที่ผ่านมันน้องเหงา
Uh, uh,
ใจเย็น
uh, uh, Chisa, uh,
ใจเย็นนะครับ ใจเย็น อย่าเพิ่งกรีดร้อง
passenger!
ตอนนี้
I, uh, I just confirmed Neon Tower's coordinates.
นั่นจังหวะขาขึ้นครับ จังหวะนี้ อ่า โอ้โหไม่เกิน skip ยังไงดีนี่ผมไม่กล้า skip ลงบันไดอ๋อบันไดเดี๋ยวลงฝั่งนี้ดีกว่าครับผมนะ โอเคไม่ต้องรีบนะครับผมค่อยๆไปค่อยๆไปนะเอาน้อง aemeath มาร่วมเดินทางดีกว่า <laughs> ค่อยๆลงครับไม่ไม่ควรวิ่งลงไปนะเดี๋ยวมันอันตรายเกินนะแล้วค่อยลงไปค่อยๆลงไปอ่าถึงแล้วนะครับผมนะ โอเค ต่อไปลงตรงนี้ต่อครับไม่ต้องรีบครับค่อยๆไปแล้วบรรยากาศเต็มอิ่มฮ่าบรรยากาศนี้ก็ชิวๆนะท่านผู้ชมครับอ้าวโอ้บรรยากาศมันสวยมากอยากให้มีเมืองแบบนี้อีกรอบหนึ่งเลยจังจังเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวถึงพื้นแล้วก็เดินได้แล้วฮะ
Ah,
อุ้ยเอา
look over here.
<laughs> What มาแอบอะไรตรงจอ
Ah.
โอเค ไปละ รู้สึกหาวง่วงนอนไงไม่รู้ดิ โอเคครับ quest นี้ก็เอาไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเราไปสำรวจ map กันก่อนเลยนะครับว่ามีอะไรให้เราสำรวจบ้าง โอเค เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปสำรวจ map ใหม่กันนะฮะว่าเป็นยังไง โดยการขับรถเล่นนะฮะวู้ไปแล้วฮะทุกผู้ชมครับ เนี่ยผมไปถูกทางใช่ไหม ต้องบอกว่าเพลงนะครับที่ผมเปิดฟังตัวนี้ผมชอบมากฮะผมค่อนข้างชอบไปเลยทีเดียว การขับรถในห้วงหิมะยากไหมไม่ยากครับผมขับง่ายๆเลยนะครับผมไม่ต้องมาถามนะ ซึ่งก็ไม่มีใครถามผมอยู่แล้วแหละ เพื่ออะไร เออโอเคสิ่งที่ผมชอบในรถคันนี้อย่างหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปขี่ดูนะครับคือต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยเราสามารถขี่บนน้ำได้นะครับท่านผู้ชมอ้าวโอ้ตก
Roving among the stars.
let's go นี่เป็นไง เอ้ยผมสงสัยอย่างหนึ่งเว้ย มันจะมีเกาะหนึ่งที่ไกลมากเว้ย ซึ่ง ไปดูกันไหม <laughs> เอาไปดูกันสักหน่อยไหมเดี๋ยวเราขี่รถไปดูดิครับว่ามันมีอะไรเว้ย ไปแล้วครับมันตลาดหรือมันอะไรวะเนี่ยใช่เหรอ หรือมันเป็นเกาะธรรมดา อ๋อเป็นเรือเป็นเรือ ไม่น่ามีนะเป็นเรือเฉยๆนะฮะ ตรงนั้นปะที่เราจะไปก่อนนั้นปะ อ่ะใช่ใช่ท่านผู้ชมครับใช่โอเคเดี๋ยวไปดูก่อนเลยฮะพอดีคาใจเลยก็เลยแบบอยากไปดูไงว่ามีอะไร โอ้ยอ้าวติด เอ๊ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีอะไรตรงนี้มีอะไรด้วย ขอไปดูแป๊บนึงนะฮะ อืมอ้าว อ๋อเอ้าไม่ไม่ได้เหรอ อ๋อไม่ได้โถ ไม่ได้ใช่ไหมบรขออีกทีดิ ผมจะขอดื้อ อุ้ยไม่ได้ว่ะแม่งบังคับถอยเลย โอเคผมคาใจมากตรงรถว่ามันคืออะไรมันให้เราทำอะไรมันเป็นการแข่งรถใช่ไหม ซึ่งมีรถแล้วชีวิตดีๆนี่ครับ โอเคเดี๋ยวดูดิว่าอันนี้มันให้ผมท้าทายอะไร อ้าว จริงจังปลากลัวรถเหรอ โอ้ my god ท่านผู้ชมครับผมว่าใช่ โอ้เอ้ย สอบแบบขี่สอบแบบขี่ เฮ้ยว้าย โอเคครับสอบแบบขี่สอบแบบขี่ โอเคเราต้องสอบแบบขี่หน่อยอืม มันก็อาจจะนิดๆหน่อยๆนะฮะว้า ขออีกทีเลยเมื่อกี้เป็นสอบแบบขี่นะสอบแบบขี่นะฮะ ปึ๊บปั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 ๊บ ว้ายโอ้โหเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอออ้าว ต้องใช้ความเร็วหน่อยเออปั๊บผมว่าเราต้องใจเย็นในการขับอะ ว้ายเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแต่มันพูดอย่างนี้โอ้โห ผมถามจริงว่าผมเคยยอมแพ้อะไรกับพวกนี้ปะไม่เคยเลย ดูดูไว้ดูไว้ อ่าเนี่ยปั๊บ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 เลี้ยวเลี้ยว อ่าอันนี้เราต้องหักหน่อย อันนะ เอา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  เฮ้ยขึ้นนี่พุ่ง เอาไม่บอกผมมาขับที่ใหม่ดีกว่าเมื่อกี้มันน่าจะเกินไปนะมันมันโอ้โหมันน่าจะไปไหนไม่ได้เลยน่าจะทำอะไรไม่ได้ด้วยซ้ำโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาสนามขับในสนามนี้กันนะครับแต่ว่า ไหนรถอยู่ไหน จุดจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดเริ่มสตาร์ทรถนะครับฝั่งนู้นนะฮะแล้วปากกลัวเออขอเล่นน้องดีกว่า เทปนี้ลืมก็บอกอยู่ว่าจะเล่นน้องนะฮะ
Roving among the stars.
เฮ้บ เอ๊บไป ตรงไหนตรงนี้เหรอ จริงจัง เปิดใช้เส้นทางอะไรอะ What อะไรอ่ะเอาละอ๋อขับเหรออ๋อดีเอออย่างนี้แหละจะได้ขับมันๆหน่อย มาเว้ย สอง หนึ่ง let's go ไปเลยครับผมซิ่งแล้วผมซิ่งแล้ว ซิ่งขอซิ่งหน่อยอืม โอ้เพลงที่เปิดก็นะครับแม่คนละบรรยากาศกับการเล่นตอนนี้เลยนะครับ เอออย่างนี้ที่ผมชอบเว้ยผมชอบเว้ย อ่ะจิบหายแล้วเราพลาดไปหนึ่งว่ะ เฮ้ยอันนี้เราพลาดนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหชิบหายแล้ว เมื่อกี้มันเมื่อกี้ไม่ตั้งใจไง เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 ติดอะไรติดอะไรเนี่ย อ้าวแล้วมันจะเก็บได้ปะเนี่ยอ๋อแต่ว่าต้องเก็บให้ถึงนี่คะแนนเนาะ ไม่น่าจะไม่เป็นไรนะครับ โอ้แต่เรามีเวลาโอ้ยเอ้ยโอ้โหไม่เป็นไร ขอไปก่อนข้างหน้าน่าจะคะแนนดีกว่าอยู่แล้วนะครับ สวยโอ้ยก็ เสร็จแล้วนี่ ครบคะแนนครบโควต้าแล้ว หืมรถบินได้ครับผมเอ้ย ดึงดึงดึงอ่าโอ้โหโคตรเท่เลยนะครับ เรียบร้อยได้คะแนน S เนี่ยครับผมนะ อุ้ย ของดีขนาดนี้เหรอ เปิด
Don't mind if I take these?
อือโอ้โหถ้าผมมาทำผมว่าผมรวยแล้วรวยแล้ว โอเคก็อย่างที่บอกไปนะครับผมนะถ้าเกิดว่าตัวใหม่ที่จะมาเนี่ยไม่ดีนะครับ ไม่ได้อ่าไม่ได้ถูกใจผมผมก็จะกดน้องชิซ่านะครับผมนะก็ตามนั้นนะฮะท่านผู้ชมครับ เอ้ยอันนี้ผมไม่เคยเล่นว่ะขอลองเล่นได้ปะ เอ้ยอยากลองเล่นอ่ะขอขอเอ้ยเดี๋ยวผมลองเล่นก่อนว่ามันมันเล่นยังไงนะผมไม่เคยเล่นอันนี้ อุ้ย เดี๋ยวนะ เอ้ยคุณคุณนะอันนี้คุณคุณนะ เฮ้ยนี่ได้อยู่ได้ก็เชี่ยแหละ ได้ก็เชี่ยแล้วอ่ะโอเคมันให้เราใช้แหละไป เอาละครับจังหวะนี้บอสมาผมว่าเราไหว โอ้โห <laughs> อย่างแรง สวยสวยสวย โอ้โหโดนปุ๊บตุยเลยฮะ อ่ะเอ้ยเลือกรางวัลเหรอเสริม พลังนะครับ พี ดี เค ศัตรูที่โดนโจมตีความเสียหายจะได้รับภายในห้าวิและความเสียหายจะสร้างขึ้น ไป อันนี้เลย คือความเร็วแม่งเป็นสิ่งสำคัญมากตอนนี้ damage เราแรงแล้วไง โอเค เอาแบบเร็วเลย มาบอสจะแค่ไหนโอ๊ยเดี๋ยวทำไมโดนวะ บอสมันจะแค่ไหนกันเชียววะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเรียบร้อย แตก อืมโคตรตึงนี่ครับ
Look over here.
อุ้ยน้องน้องเปลี่ยนเปลี่ยนโหมดมามาเล่นมานั่งบนจอแทนเนี่ยโอเคมามา กิ๊ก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  นี่อยู่ตรงนั้นเห็นแล้วเห็นแล้วจะจับได้ไหมจับอ้าวจับไปได้เหรอน่าจะมีการจับได้นะ <laughs> โอเค เอาละฮะก็นี่จะเป็นทั้งหมดของ Wuthering Waves ในวันนี้นะครับผมนะสำหรับ คลิปนี้ครับก็ใครที่อยากได้น้องครับก็รีบๆโหลดมาสุ่มนะฮะ <laughs> อยากได้หรือเปล่าครับผมโอเคเดี๋ยวไปบ้านน้องกันก่อนดีกว่าครับบ้านน้องอยู่ไหนอะเป็นหนึ่งก่อนจะจบคลิปขอไปหาบ้านน้องก่อนเราจะไปจบที่เดิมนะครับเรามาจากไหนก็ไปที่นั่นนะครับกลับไปที่เดิม โอเคมากันแล้วครับผมนะ
Roving among the stars.
กลับบ้านดีกว่าแล้วบ้านเรา ไปเปลี่ยนตัวดีกว่าพี่มาแล้วน้อง aemeath น้อง aemeath อยู่ไหม น้อง aemeath อยู่ไหมนะ อุ๊ย มีหุ่นยนต์ด้วยอ่ะสวัสดีจ้า อ๋อไม่มีอะไร อุ๊ยสวัสดีน้อง aemeath มองไปยังเธอ คุณมองไปยัง aemeath เธอกำลังนั่งมองบนโซฟาในห้อง หลับตาลงอย่างช้าๆ น่าจะไม่หลับช้าๆแล้ว อันนี้น่าจะหลับเลยนะฮะ ด้านหน้าโซฟาที่กว้างและนุ่มมีเครื่องเล่นเกมที่เสียบตลับเกมค้างไว้ และจอเกมวางอยู่ มันดูเหมาะสำหรับคนสองคนเล่นด้วยเกมด้วยกัน ในฤดูหนาว <laughs> ทุยลิ้นพันบ่อยจังเลยอะ และเหมาะสำหรับการห่มผ้าและงีบหลับในช่วงบ่าย อ่า เธอหลับแล้วเหรอ เธอฝันเป็นไหมนะ เราไม่สามารถรู้ได้เลยอ่ะ อุ๊ย อย่าเพิ่งโกรธน้อง โอเค เอาเลยครับสำหรับเทปนี้ครับก็ ถึงเวลาครับที่ผมจะต้องเอ่อ จบคลิปนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ดูจนจบจนถึงตอนนี้ครับ เอาเป็นว่าไว้ อี พี หน้าเราจะมาทำอะไรกันต่อก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายนะครับผมนะ เจอกันครับผม